สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกองฟางนะครับ กลับมาอีกแล้วครับกับเกม Coral Island นะฮะ วันที่ 9 นะครับฤดูหนาวนะ วันที่ 9 6 โมงเช้านะครับผม โอเค ไป เช้าตรู่ สิ่งที่เราจะต้องทำคือ เดี๋ยวนะ ไม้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 อยากได้ไม้อยากได้ไม้ ไม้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 มี5อันนึงเหรอ
กล่องพี่ไงบอกว่าในกล่องริมฝานะ
อ๋อโอเค ไม้โอเค100อันขอ100อัน โอเคแล้วก็อะไรนะ หินเหรอหิน50ป่ะถ้าจำไม่ผิด หินอยู่ไหนนะ อ๋อ เดี๋ยวเฮ้ยถังหินหนูเอาไปไว้ไหนวะ อันริมนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้โอเค หินมีเยอะมาก สวัสดีครับ
ใส่สูทไปไหนมา
<laughs> อ้าว ไม่หล่อเหรอ <laughs> ฮะ
ก็รอทำไปไปแต่งงานมานะ
ยังไม่ได้แต่งงานแต่งงานที่ไหนแล้ว บริจาคไอเทมวันนี้เรามีปลา เดี๋ยวนะปลา ตัวนี้ฉลาม ปลากระทงดาบนั่นละ แล้วก็ปลาหางเสือ ฮะ ปลากระพง แดง ปลากระพงแดง อันนี้ก็ปลากระพงแดง มึงแค่เขียนไม่เหมือนกันเฉยๆกระกับกระเนี่ยนะไอเชี่ย
<laughs> กะ
แล้วตัวไหนที่มันต้องบูชาวะเนี่ย อันนี้บริจาค ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเชี่ยกูเกือบขายไอ้กูเกือบบริจาคไปแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่ง นี่ไง อ๋อตัวนี้ได้ มันเป็นกะกอไก่กับสระอะใช่ป่ะกับกระที่เป็นมีรอเรือด้วยอ่ะ
อ๋อ
อีดวดเอ้ยกูเกือบแล้ว
แต่ แล้วนะ
อ้าว เข้าเรื่องราวของใครเอ่ย วาตารุ ไงกองฟาง หนูซูกิเสียดายเพิ่งมากันไม่งั้นนั่งกินกับเราก็ได้ ครั้งหน้าแล้วกันค่ะ อลิสกับหนูมีธุระนิดหน่อย อาหารอร่อยไหมทั้งสอง อร่อยเหมือนทุกครั้ง เหรอ กูก็อ่านไปงั้นแหละ เห็นด้วย
โอ้โห
วาคู หล่อเกินวาคูเนี่ย
วัวครู
ทำไมตัวละครหนูมันทำหน้าตาหล่อเท่าวาคูไม่ได้วะ
<laughs> อืม มายองเนสเนยมันต้องทำในอะไรมันต้องอบเหรอวะ
อ๋อ วาตารุเป็นพ่อของ วาคูเหรอ
หรอไม่รู้นะ ไม่รู้นะ
เนี่ย ฟังดูตัวละครมันคุยกันอยู่ เราเจอกันเจ้าหนู ขาดไม้20หรอ หนูต้องการไม้20 ยินดีต้อนรับ KONGFANG วันนี้เราจักเป็นสักขีพยานถึงการขจัดปัญหาอันน่าทึ่ง สิ่งนั้นคือตัวตนอันแข็งแกร่งที่มองทะลุข้อสงสัยและความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เราขอสารภาพว่าในครั้งแรกที่เข้ามาเยือนใจเรานั้นยังมีคำถาม แต่เจ้าไม่ย่อท้อต่อข้อกังขาของเรา อ่านเองเหรอวะ <laughs> เฮ้ย เขาให้อะไรเราอ่ะ โล่เหรอ เลิศว่ะ เราขอมอบตราแห่งนาคา เกียรติคุณสูงสุดแห่งอาณาจักรเรา เยส และสำหรับคำสั่งสุดท้ายของวันนี้ เราได้รับมอบหมายจากท่านเทพธิดาให้อัญเชิญจิตวิญญาณแห่งต้นคอรัส เพื่อขับไล่รากที่ยังคงหลงเหลือบนดิน เพื่ออัญเชิญจิตวิญญาณนั้น เราจะต้องเป่าแตรสังทอง เราได้ตกลงกันเพื่อให้ท่านได้รับเกียรตินี้ KONGFANG เจ็ดไอเทมพิเศษ ตาสัญลักษณ์แห่งเกียรติตาสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและมิตรภาพจากอาณาจักรชาวเงือก
หมวก เจอหมวกของนายกเทศมนตร
ไปีเจอที่ไหนอะ
เฉยริมโขดหินน่ะ
อ๋อเหรอ นี่ไงพี่มีเกมอยู่ตรงนี้ เกมลั่นไก่ เล่นเลย รออะไรอะ
ใช่เนี่ยพอมาตรงนี้อุ๊ย เอ้าอ๋อนี่เหรอ เอ้าแล้วทำไมไอ้นี่ไม่ได้
เอ้า ทีละหนึ่งเหรอ เอ้า หาเอ้ย เออทีละ
เคลื่อนย้ายยิง
เออ เออ เออ
เอ้า เอ้า
โหยิงแพ้ชะเอม
อุ๊ย
เชื่อว่าพี่เล่นได้เล่นไป ตรงนี้มีเกมอีกตรงนี้มีเกมอีกเยอะเลยเอา
เออ ว้าย เฮ้ยอีจะเอม เล่นเก่งจังอะ ไม่เสียตังค์ด้วยเหรอ
ไม่เสียหรอก
อ๋อได้ตังค์เหรอหรืออะไร เอาใหม่ดีขออีกรอบนึงดิ คือมันขยับซ้ายขยับขวาช้า ฮึบ โอ้
ต้องรอดูจังหวะดี ฟึบ
โอ้ยจะหมดเวลา อุ้ย อืม โดยไอ้นั่นลบไปเยอะเลย โดนเป็ด
มันต้องมีเกมที่ เราชอบเอ้ยเราเขาเรียกว่าไงนะ ถนัดกับไม่ถนัดเดี๋ยววะ
เล่นได้นะ
โอเค
เกมจับคู่ จับคู่อะไร จับคู่อะไรนี่อะไรอ่ะ
RC RC ไหนอะจับคู่อะไรอะ
อะไรจับคู่อะไรวะ
อ๋อต้องเล่นด้วยกันหรือเปล่า คืออะไรวะ
อะไร
ก็
อ๋อให้ดูอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อะไรอะ
ให้ดูเขาจะไอ้นี่ตอนแรกเหมือนจะเป็นรอยขุดนะให้ดูตอนแรก
คืออะไรอะแล้วจะรู้ได้ไงว่าถูกไม่ถูกเนี่ย
ต้องจำไม่ได้
โอ้โหเริ่มใหม่ได้ไหม
เฮ้ยผิดปะเนี่ย
เริ่มใหม่ได้ไหมจำไม่ได้อะ โอเค
อุ้ยผิด โอ้โหผิดวะ เออมันต้องขยับไปอันนึงโอ้โห หนึ่ง
มีตั้ง4 รอบ
โอ้
โอ้โห โอเค เว้นช่องหนึ่งเว้นช่องหนึ่ง
อะไรวะ ใช่ปะวะไม่ใช่แหละ
ผมเป็นลูกชาวสวนนะเว้ย มารอบสุดท้าย
ไม่ได
โอ้โห
้เลยสักอันนึง
ชิบหายละ
โอ้โห เออ อืม
3 3โอ้โหผมเป็นลูกชาวสวนนะเว้ย <laughs> yes ได้ต้นกล้าโกโก้มา1ต้น yeah โอเค เฮ้ยพี่เหลือเกมตรงนี้อีก พี่
อืม
ยังไม่ออกมาอีกเหรอ อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย ไม่ได้เลยเออ
เล่นเกมโยนหิน
ไม่ได้สักคะแนนหนึ่ง
อ๋อโยนหินคืออะไรวะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้
อ๋อ spacebar เหรอ โอเค
จับคู่ยากมาก เกมจับปลาดึงดูด เออ อ๋อ อุ้ยกระตุก
โอเค มันต้องมีอะไรที่เราถนัดแล้วเราไม่ถนัดอยู่แล้ว พี่จะเล่นเครื่องเล่นอะไรเปล่าวะเนี่ย
อ่ะ ก็จะเล่น
เฮ้ย KONGFANG จะเล่นไอ้นี่
ตรงนี้นะ
นี่ใครอ่ะ
อะไร
เฮ้ย นี่ไง คนนี้ไงพี่
เอ้ามันมีแค่นี้เหรอ
เชนนอนเนี่ยเชนนอนนะคนเนี้ย คนเนี้ย คนเนี้ย เชนนอนเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
มาเรื่องปลากับกูหน่อยสิมา ชิบหายละ อันนี้แหละแมงกะพรุน เลิศ
เกมโยนหินคืออะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วนี่คือปลาอะไรวะ
อืมคือปลาลิง
เดี๋ยว
ฮะแล้วมันต้องโยนไปถึงไหนอะคะแนนเนี่ยเหรอ
โอ้โห ฮะ
งง
เอ้า มันไม่เหมือนกันเหรอปลาจระเข้น่ะ ตัวนี้เดี๋ยวนะ อ้าว กูจำสับสนอีกแล้วเหรอปลานกแก้วกับปลาเรนโบว์เนี่ย <laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ย โอเคมา
อุ้ยโอ้ยสไลด์
มีอะไรแมลงแมลงแมลง แมลงแมลงเพื่อจะรู้เพื่อจะรู้มั่งแมลงมาดิมาดิ โอ้โหไม่รู้เลย ไอตัวนี้ตัวอะไรวะ หิ่งห้อยมั้งมั่ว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 ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้จับประจำแมลงวัน
มันแบบค้างคาอยู่กับเกมนั้นเนี่ย
ใช่ ชิบหายแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ว่ะไม่เคยเจอตัวเนี้ยอันนี้จับอยู่เมื่อกี้นี้ตะขาบ ฮะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อันนี้ละมั้งสีเขียว อันนี้จับอยู่ประจำ ตอบผิดนี่คือใช้ไม่ได้เลย ตัวอะไรวะ yeah
ชิบหายละ
ด้วงกระดก ชิบหายแล้วนี่คือด้วงอะไรวะ ไม่ใช่อ่ะด้วงตัวเขียวๆอ่ะไม่รู้จักอ่ะ <laughs> เรียบร้อยได้10คะแนน อ้าย จบเขาไล่กลับบ้านแล้วพี่ดึกจัด ยัง
เฮ้ยเที่ยงคืน20ละ
มีแมลงแล้วมีแมงอีกอ่ะแมงมาแมงมาแมงมา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ไออันนี้คือตัวที่อยู่ในน้ำแน่ๆเลย ไม่ใช่ กูตอบผิด
<laughs>
<laughs> ปูเสฉวน
โอเค
ปูเยติ อ่า ถูกต้อง เฮ้ย ตัวนี้จับอยู่ ตัวนี้จับอยู่ แต่มันคืออะไรวะ แมงกะพรุนหัวคว่ำเปล่าวะ เอ
จับยังจ้า
อ
อ๋อยังไอ้นี่อยู่ อุ้ยผมไปกันตรงนู้น
โอ้โห ยุ่งละอะ เฮ้ย โอ้โห บางทีมันเป็นอะไรที่เราจับบ่อยมากๆเลยนะ แต่แบบจำไม่ได้ว่ะ โอเคมา อันต่อไป มาอันนี้ เก็บของป่า มาเก็บของป่า เชี่ยแล้วกูได้เก็บอะไรบ้างวะในชีวิตเนี่ย วันๆกูอยู่แต่ในทะเลนะ ชิบหายแล้วนี่อะไรวะเนี่ย นี่มั้ง ใช่
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งสิบ
สีดำเหรอ ไปจบ อันเนี้ยอ้าวนึกว่าเขาจะไล่กลับบ้านละไปกลับบ้านก็ได้วะ พี่จะกลับบ้านยังอ่ะ
อาจะฟาสทราเวลแล้วนี่
เอาเหรอ เพราะรู้สึกว่าต้องไปนอนแล้ว หมายถึงในเกมนะ ชีวิตจริงยังไม่ง่วง
เฮ้ย
<laughs> เที่ยงแล้วอ่ะ โอ้โห มีของในตัวบานเลย ขายอะไรดีนะ อ้าวพี่
เอ้า
เชี่ยเอ้ยตัดจบวันเลย
ไอ้ยะ
วันนี้ไปเล่นอย่างเดียว เอ๊ะไปเล่นโยนหินมา
ได้ที่หนึ่งอ่ะทุกตาเลย
เก่งมากเก่งมาก
โยนหิน ได้ของรางวัลมา
มันมีกี่วันนะ เหลืออีก2วัน เทศกาลเนี้ยมันมี 5วัน
ใช่ 2 ทุ่มแล้วไปงานดีกว่า
กองฟางอยู่งานแล้วนะ
เนาะ ว่าไป
เล่นเกมกว่า
เก็บของก่อนดีกว่าเผื่อ
อันนี้ก่อนเลยมาอ้าว เล่นไม่ได้เหรออ๋อได้กดไม่ตรงกดไม่ตรงกดไม่ตรง มา เล่นเกมนี้ก่อนเลยเกมแรก <laughs> โบม โบม โบมมาดิ มาดิดีดแล้วดีดดีดดีดโบม เอา เอา เฮ้ยอย่าโกงผมดิคุณน่ะ เออ เออ โอเค มา เอา เอา เออ เอา เอา
เฮ้ย
เออ
ปืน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  โอ้ย เฮ้ย
29คะแนนเองเหรอน้อยไปปะ
ว้าย 90เอง เอาไม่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  มันเลื่อนช้าอ่ะ เฮ้ยลบเลย ไม่ได้ไม่ได้กูเกือบได้ที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้กูเกือบได้ที่หนึ่งแล้ว อุ้ยโดนลบ
โอ้โหไอเชี่ยเยอะอยู่นะ
เฮ้ย ไม่ได้โดนลบอ่ะเมื่อกี้อะ ถึงละอุ้ยไวจังอะ
เชี่ยแล้วไหมล่ะลืมว่ะ อันนี้ปะ
เวลาน้อยจัง
โอเค โอ้ ผิดไปนิดนึง โอเค
โอ้ย ไม่ชนะชะเอมสักทีอ่ะ ตาท้ายแล้วน่าจะได้ตาท้ายแล้ว5 ทุ่มกว่าแล้ว
เฮ้ยเชี่ย โอ้ได้20โอ้ my god โอเค เลิศ
อุ้ยได้ลบเลย อืม
yeah มา เหลือเกมสุดท้ายนี่ใครอะ ลีอา เธอเองเหรอ
ไม่ทันแล้วว่าเวลา นั่นไง มาเล่นอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ทันแล้ว
โอเคกลับก็ได้ กลับไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
เราจะเล่นต่องานมีกี่วัน
มันในนี่นะเดี๋ยวมันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ
ใช่ ได้ทองอะไรวะเงินแลกเงินกับ ของ แดง ไม่ได้ของอุ้ยไปเหอะ
ปลามันน่าเอาใส่โหลหมักได้เนาะเป็นปลาร้าไง บ้านเราก็มีนะเออบ้านเราก็มีไงปลาร้า
ดองเออ ต่างประเทศก็มีปลาดองอ่ะ
มีใช่ไหมเออ
โหไปเล่นอะไรมันอ่ะโอ้โห
ไข่ KONGFANG อะ
อือฮึ
<laughs> เล่นเกือบทุกอย่างอะยกเว้นเกมไอเนี่ยไม่ทันประลองปัญญาน่ะ เล่นอย่างละรอบละรอบละรอบ หุ้ยขายของได้น้อยเกิน1,000เอง